โอ้โหมุมกาแฟของน้าเล็กวันนี้ฮะ จากฝีมือเราเมื่อวานเนี่ยนะ ก็สามารถที่จะ จัดมุมกาแฟแบบธรรมชาติธรรมชาติของเรา นี่ สวยงามเลย จากไอเดียเก๋ๆจากการรีไซเคิลนะ ไม่ต้องลงทุนฮะ ใช้แค่ความคิดไอเดียของเรา
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าวันเสาร์นะ มุมกาแฟเก๋ๆของน้าเล็กอยู่กับธรรมชาตินะ วันนี้พามาดูมุมเก๋ๆมุมจากไอเดียเก๋ๆของน้าเล็กนะที่ เอาสิ่งที่เหลือใช้สิ่งที่ไร้ประโยชน์ที่เขาทิ้งกัน เรามาสร้างงานนะ เพื่อลดปริมาณขยะนะแล้วก็ทำขยะของเราเนี่ยให้มันมี คุณค่าให้มีมูลค่า ถ้าทิ้งขยะไปวันนี้ก็ถูกไปทำลายแต่ถ้าเกิดว่าเราเอามาใช้ประโยชน์ เป็นปีหรือว่าหลายปีนะ นี่ กว่าที่พวกนี้มันจะย่อยสลายหรือขึ้นสนิม พังผุพังจนใช้ไม่ได้ฮะเนี่ย อันนี้ก็เป็นตะแกรงฮะตะแกรงที่ หลายคนก็เคยเห็นในห้องน้ำเราเนี่ย วางสบู่วางของนะ มุมต่างๆนะ วางของในบ้านได้ใช้ได้เลย แต่บังเอิญว่า มันมีขึ้นสนิมนะ เริ่มผุพังแล้ว เจ้าของบ้านก็คิดว่า เอาไปทิ้งดีกว่านะ ก็ในโซนถังขยะ น้าเล็กเห็นก็เอามาใช้ประโยชน์ดีกว่า เนี่ย แล้วก็มาแขวนไว้กับต้นไม้นี่แหละนะ เป็นมุมธรรมชาติของเรา ใช้ตะปูยึด ต้นตะแบก คือต้นตะแบกมันผิวมันลื่นมันไม่สามารถที่จะ ผูกอะไรเกาะได้นะ เพราะเดี๋ยวมันก็ ถือว่าสลัดเปลือกนะทิ้งเปลือกเพราะฉะนั้นกล้วยไม้มาเกาะก็ไม่อยู่นะ มันไม่เหมือนเปลือกไม้อย่างอื่น ก็มีวิธีที่เหมาะสมก็อย่างนี้แหละนะ หาอะไรมาแขวน จากตะแกรงที่ไร้ค่าก็กลายเป็น ถือว่ามีค่ามหาศาลสำหรับน้าเล็กนะ คนอื่นจะมองยังไงก็ช่างแต่ว่า เราภูมิใจเราดีใจที่เรามี มุมกาแฟของเราแบบนี้นะ ไม่ใช่เพราะเฉพาะว่าตะแกรงนะอย่างอื่นก็มีนี่นะฮะเห็นไหมตูดพัดลม ก็ใส่ ขาหลวงหลังลายได้นะ เดี๋ยวต่อไปเขาเป็นกอใหญ่ก็สามารถที่จะ ย้ายไปปลูกที่อื่นได้นะหรือว่าอยู่มุมนี้ถ้ามันสวยก็ อยู่ไปเรื่อยๆนะ และสิ่งที่สำคัญก็คือไม้ที่เรามาประดับเนี่ย มันต้องมีความเหมาะสมที่จะอยู่ ในบรรยากาศอย่างนี้ได้ดีนะฮะ มาดูฮะ อันนี้หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกเก่าๆที่ลอยน้ำมานะเลยก็จัดการซะ ใส่ สับปะรดสีสวยงามเลย เนี่ยสับปะรดสีเหมือนปลาดาวเนี่ย เริ่มแตกหน่อแตกอะไรเต็ม กระถางแล้วนะ แสดงว่าเขาชอบและอยู่ได้ หมวกกันน็อกเก่าๆที่แบบไร้ค่าฮะ ที่เจ้าของเขาเลิกใช้นะ เนี่ย อันนี้ปลูกรวมมิตรเลยฮะ มีทั้งโบตันมีทั้งโฮย่าแถมมีเฟิร์นมาเกิดด้วยฮะเฟิร์นนาคราชนะ ตอนนี้กำลัง เริ่มงามขึ้นเรื่อยๆแล้วเฟิร์นนะ นี่อันนี้ก็หมวกกันน็อกใส่เดฟเกล็ดปลานะ ก็ชอบเหมือนกันนะห้อย สยายอย่างเงี้ยสวยงามฮะ ตัวนี้ฝาพัดลมนะ เอามาทั้งชุดเลยเพราะเขาทิ้งทั้งชุด มันชำรุดใช่ไหมฮะมันพังมันหัก นะ เราก็ไม่ได้ไป ทำอะไรมันมากมายนะก็นะ ใส่ กาบมะพร้าวสับเข้าไปกาบมะพร้าวไอ้ที่เป็น ฉีกๆอะรองด้านล่างเพื่อให้มันซับน้ำซับความชื้น แล้วก็เสียบ เนี่ยโหหญ้าหัวใจโหหญ้าป่านั่นนะ ตอนนี้ก็เริ่มแตกใบแล้วแตก หน่อขึ้นใหม่ขึ้นมาแล้วนี่แสดงว่าเขาอยู่ได้อย่างสมบูรณ์นะ อยู่ได้ นี่แหละ ธรรมชาติเราสามารถที่จะ เอาสิ่งที่ว่าเทคโนโลยีต่างๆที่มันเกิดขึ้น มาเยอะแยะเลยถ้าเกิดว่าเรา เอาไป ทำเป็นขยะ มันก็ยังทำลายไม่ได้ นะ เพราะเมืองไทยเราไม่ได้มี เครื่อง ที่จะทำลายขยะแบบนี้แบบเยอะแยะนะ เอาไปเครื่องไปบดไปอัดไป หลอมอะไรอย่างเงี้ยมันยังใช้ได้แต่เราไม่มี เราก็ไปทิ้งกองตามกองขยะต่างๆนะก็ทำให้ปริมาณขยะเราเพิ่มขึ้นกองขยะเราใหญ่ขึ้น นะ มลภาวะมลพิษต่างๆมันก็ เกิดขึ้นเยอะแยะเพราะฉะนั้น ถ้าเราช่วยกันนะฮะ เล็กๆน้อยๆขยะในบ้านเนี่ย เอามาสร้างประโยชน์สร้างงานในบ้านเรานะ มันก็สามารถที่จะ ช่วยลดปริมาณขยะได้ แถมยังช่วยเพิ่มปริมาณออกซิเจนด้วยก็คือปลูกดอกไม้ หรือบางคนก็สามารถที่จะสร้างรายได้ด้วยซ้ำนะ เป็นไงฮะ มองแล้ว มันกลมกลืนกันไหมนะ เนี่ยกระป๋องยากระป๋องอะไรนะอะไรก็ยังเอามาใช้ ปลูก เหมือนกันนะ ใช้ให้มันคุ้มค่านะ ถ้าเราไปซื้อ กระถางนะ กระถางเดี๋ยวนี้ราคาก็ไม่ธรรมดานะ กระถางราคาเนี่ยโอ้โห20 บาท30 บาท ถ้าจะให้ทนหน่อยก็เป็นร้อย แต่อย่างนี้ ทนมากๆเพราะสินค้าผ่านอมก.ทั้งนั้นเลย เนี่ย คุณภาพเด็ดๆทั้งนั้นเลย ใช้ได้เป็น10 ปีนะ เนี่ยในเกษียณแล้วก็อาจจะยังอยู่ก็ได้เนี่ยอาจจะมีคนมาสานต่อก็ได้ เนี่ยตอนนี้ก็จิบกาแฟยังมีความสุขกับผลงานของเรานะ ก็เป็น หรือว่า ไอเดียเก๋ๆนะก็มาแบ่งปันเผื่อว่าจะเกิดประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะที่ ชอบสไตล์ ใช้ความคิดหรือว่า มีความคิดสร้างสรรค์แบบน้าเล็ก ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ